สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือเรื่องราวของราชินีอัยคุปผู้มีความงามเลิศ เป็นที่รู้จักในชื่อว่าเนเฟอร์ติตีครับ เมื่อเราพูดถึงประวัติศาสตร์อียิปต์แน่นอนว่าหนึ่งในรายชื่อบุคคลที่ขึ้นมาเป็นที่น่าสนใจก็คงไม่พ้นราชินีแห่งแผ่นดินอียิปต์เมื่อกว่า สามพันสามร้อย ปีมาแล้ว และยังเป็นราชินีที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ตามทัศนะของนักอียิปต์วิทยาและนักโบราณคดี เพราะแต่รูปปั้นของพระนางที่เหลือรอดมาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสวย อีกทั้งชื่อของพระนางก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าสวยแค่ไหน เนเฟอร์ติตีมีความหมายว่าโฉมงามผู้หยาดฟ้ามาเยือนดิน อันที่จริงแล้วนะครับเนเฟอร์ติตีไม่ใช่ชาวอียิปต์แท้แต่กลับมีเชื้อสายไมทานีซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของชนเผ่าซีเรียด้วยเชื้อสายที่แตกต่างทำให้ความงามของนางต่างไปจากรูปโฉมของชาวอียิปต์โบราณ ใบหน้าเรียวได้ส่วนจมูกโด่งเป็นสันปากอิ่มรับกับความมนงามจุดเด่นที่เห็นได้จากรูปปั้นของพระนางคือคอยาวระหง เนเฟอร์ติตีเข้าสู่ราชสำนักอียิปต์ตั้งแต่แรกรุ่นในฐานะเครื่องบรรณาการที่มีชีวิตจากพระเจ้ากรุงไมแทนพระราชบิดาของพระองค์ พร้อมๆกับเจ้าหญิงและเจ้าชายอื่นๆอีกหลายองค์ แม้ว่าเนเฟอร์ติตีจะอยู่ในวัยแรกสาวหากความงามของนางในวันนั้นสามารถรัดรึงใจบุรุษในราชสำนักอียิปต์สมัยของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สามได้หลายคน และหนึ่งในนั้นก็เป็นคนสำคัญเสียด้วยนั่นก็คือเจ้าชายอาเมนโฮเทป ผู้เป็นรัชทายาท พระองค์มีพระนามเดียวกับพระบิดานะครับเมื่อทรงขึ้นครองราชย์ก็เลยชื่อว่าอาเมนโฮเทปที่สี่ ผู้ซึ่งไม่สามารถละเสน่หาจากตัวของเนเฟอร์ติตีได้ไม่ว่าเนเฟอร์ติตีจะก้าวย่างไปทางไหนย่อมจะมีเจ้าชายน้อยติดตามเป็นเงาตามตัวเสมอ แต่ว่าทั้งสองก็ไม่ได้สมหวังดังใจง่ายๆนะครับเพราะตามกฎการสืบสันตติวงศ์ของอียิปต์ผู้จะขึ้นเป็นฟาโรห์จะมีมเหสีเป็นสายเลือดอื่นไม่ได้ต้องเป็นพี่น้องสายโลหิตเดียวกันเพราะอย่างนั้นเรื่องที่พี่ชายแต่งงานกับน้องสาวหรือพี่สาวแต่งงานกับน้องชายเป็นเรื่องปกติ เพราะแม้แต่พ่อก็สามารถแต่งงานกับลูกสาวแท้ๆได้เพียงให้นางสืบสันตติวงศ์ได้นะครับตามความเชื่อของอียิปต์ ซึ่งเป็นการรักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญวงอียิปต์นี่ถือว่า แต่งงานกันแคบมากๆนะครับเพราะว่าพี่น้องที่ว่าแต่งงานกันเนี่ยคือพี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะครับอเมนโฮเทปเองก็ถูกกำหนดชะตาไว้ครับว่าจะต้องอภิเษกกับน้องสาวตัวเองนั่นคือเจ้าหญิงสตามันอเมนโฮเทปรู้เรื่องนี้ดีแรกๆพระองค์ก็ไม่ได้ขอดข้องใจแต่ครั้นได้พบกับเนเฟอร์ติตีเรื่องที่ไม่เคยเป็นปัญหาก็กลายเป็นปัญหาครับทรงพยายามที่จะหน่วงเหนี่ยวพิธีอภิเษกสมรสระหว่างพระองค์กับสตามันออกไปให้นานที่สุด นี่เป็นปัญหาที่น่าขบคิดอันที่จริงการแต่งงานกับน้องสาวอย่างที่อาเมนโฮเทปจะต้องทำก็เป็นเพียงหน้าที่ที่ต้องรักษาตำแหน่งสูงส่งของราชินีอัยคุปไว้ พออภิเษกกับสตามันเป็นมเหสีแล้วพระองค์อาจจะแต่งตั้งเนเฟอร์ติติให้เป็นมเหสีรองหรือว่าชายาอย่างสบายๆแต่พระองค์คิดกลับอยากจะอภิเษกกับเธอและแต่งตั้งให้เธอเป็นราชินีแห่งอัยคุปมากกว่า ทั้งๆที่รู้ว่าต้องฝ่าฝืนม่านประเพณีอย่างหนักหนาสาหัสเพียงใด มองในแง่ดีเราคงเห็นว่าอเมนโฮเทปรักเนเฟอร์ติติมากจนอยากให้เธอได้ตำแหน่งใหญ่ แต่ว่าถ้ามองในแง่ร้ายคิดไหมว่าเนเฟอร์ติติเองนี่แหละคือคนที่ดิ้นรนอยากจะได้ตำแหน่งนี้ ก็เธอรู้ว่าอาเมนโฮเทปลุ่มหลงในความงามของเธอมากเพียงใดทำไมเธอจะไม่สามารถยื่นคำขาดต่อเจ้าชายรัชทายาทได้ และเจ้าชายรัชทายาทก็ทำท่า เห็นคล้อยตามคนรักซะด้วย พระองค์จึงหาทางบ่ายเบี่ยงจากการอภิเษกสมรสตามโบราณราชประเพณีทุกอย่างที่จะทำได้ เหตุผลประการหลังดูเหมือนจะเป็นเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้เพราะนอกจากเนเฟอร์ติตีจะเป็นความจะมีความงามเป็นเอกแล้วเนี่ยเธอน่าจะมีอำนาจและก็ความลึกลับพอๆกัน นักอียิปต์ศาสตร์ยังไม่ค่อยเข้าใจพฤติกรรมปริศนาเท่าไหร่นักตราบจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ความลับบางส่วนของเนเฟอร์ติตีก็เปิดเผยออกมา ที่เคยเข้าใจว่าเธอน่าจะเป็นผู้หญิงอ่อนหวานสมกับความงามนั้นไม่จริง กลับกลายเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแน่วแน่และมีความทะเยอทะยานสูง และเหนืออื่นใดก็คือเธอยืนอยู่เบื้องหลังฟาโรห์ผู้เป็นสวามีและเป็นผู้ชักใยสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปศาสนาซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากในสมัยนั้น ถ้าเธอทำให้พระสวามีคิดอะไรตามเธอได้เรื่องที่เธอพยายามจะขึ้นดำรงตำแหน่งราชินีแห่งอายคุปต์แม้ว่าจะต้องฝ่าขวากหนามมากมายก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เนเฟอร์ติติฝ่าฟันจนได้ก้าวเป็นราชินีของอาเมนโฮเทปจริงๆแต่กว่าจะมาถึงจุดนั้นได้ต้องอาศัยดวงกับความสามารถไม่น้อย ก่อนที่เนเฟอร์ติติจะได้มานั่งเคียงคู่สวามีสมดังปรารถนาอียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองของอาเมนโฮเทปที่สามตอนนั้นเป็นปลายยุคทองของราชวงศ์ที่สิบแปด พระองค์แผ่อาณาเขตจากอียิปต์ไปไกลจรดกลางทวีปแอฟริกาและผ่านเข้าไปประชิดติดซีเรียในตะวันออกกลาง ตีได้ดินแดนไมแทนีอันเป็นส่วนหนึ่งของซีเรียจนกระทั่งพระเจ้ากรุงไมแทนีต้องส่งราชธิดามาเป็นบรรณาการ แต่ในปลายรัชกาลพระองค์ทรงเหนื่อยหน่ายจากสงครามหันไปหาความสุขสำราญส่วนพระองค์เรื่องราชการมารเมืองทรงมอบหมายให้กับอัครมเหสีคู่พระทัยพระนางไทอีเป็นผู้ดำเนินการ พระนางไทอีผู้นี้เป็นพระราชมารดาของพระเจ้าของเจ้าชายอาเมนโฮเทปเจ้าหญิงสตามันและราชธิดาอีกหลายองค์ เมื่ออาเมนโฮเทปที่สามสิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนคริสตกาลเจ้าชายอาเมนโฮเทปจึงครองราชย์เป็นฟาโรห์นามว่าอาเมนโฮเทปที่สี่ ซึ่งโด่งดังยิ่งกว่าฟาโรห์องค์ใดในราชวงศ์ที่สิบแปด ตอนที่ขึ้นบัลลังก์พระองค์พระชันษาเพิ่งแค่สิบสี่เท่านั้นพระนางไทอีจึงต้องเป็นผู้สำเร็จราชการแทน และด้วยความที่พระองค์อายุน้อยนี่เองเลยทำให้พระองค์ทรงหน่วงเหนี่ยวการอภิเษกไปได้ระยะหนึ่ง แต่อย่างทางกล่าวที่ว่าแข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แข่งบุญวาสนาก็คงแข่งไม่ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงสตามันแห่งอียิปต์กับเจ้าหญิงเนเฟอร์ติตีแห่งไมเทนีแค่ระยะเดียวที่ฟาโรห์องค์ใหม่หน่วงเหนี่ยวเวลาเท่านั้นเจ้าหญิงสตามันก็ประชวรและประชวรแล้วก็สิ้นพระชนม์อย่างง่ายดาย ราวกับจะช่วยให้เนเฟอร์ติตีสมหวัง แต่ยังไม่หมดเมื่อฝ่าอุปสรรคเจ้าหญิงสตามันได้ยังมีพวกนักบวชแห่งอาเมนที่เฝ้ามองความสัมพันธ์ของกษัตริย์หนุ่มและเจ้าหญิงต่างแดนด้วยความไม่พอใจ พวกเขาพยายามทวงเร่งเร้าให้ฟาโรห์ให้อเมนโฮเทปอภิเษกกับอัคนิฐาองค์ถัดไปตามกับกฎมนเทียนบานเรียกว่าขัดขวางเนเฟอร์ติตีแบบสุดตัว จะเป็นด้วยเนเฟอร์ติตีคงกราบทูลเร่งรัดหรืออาจจะยื่นคำขาดอย่างใดอย่างหนึ่งฟาโรห์จึงจัดการร่วมรัฐจัดอภิเษกสมรสกับเธออย่างรวดเร็วจนนักบวชยับยั้งแทบไม่ทัน แถมการกระทำครั้งนี้พระนางไทอีก็ไม่ได้ขัดขวางซึ่งเราไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไรแต่ก็เดาไปได้เท่านั้นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพระนางใจกว้างพอเพราะพระนางไทอีเองก็ไม่ได้เป็นพระญาติพระวงศ์ใกล้ชิดตามประเพณีเท่าไหร่นักแถมว่ายังมีพื้นเพมาจากสามัญชนเสียด้วย ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะทรงรำคาญพวกนักบวชที่นับวันจะแสดงอำนาจมากเกินไป จนเข้ามายุ่งยากในราชสำนักพระนางเลยโต้ตอบด้วยการยินยอมให้พระโอรสแต่งงานกับเจ้าหญิงต่างแดน เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกนักบวช เห็นว่านางไม่ได้หวั่นไหวหรือกลัวอำนาจของพวกเขาเลย เมื่อทั้งพระสวามีและแม่พระสวามีเข้าข้างนางขวากหนามของเนเฟอร์ติตีในการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดก็ถูกทำลายอย่างราบคาบด้วยประการฉะนี้นางขึ้นครองอายคุปสวมมงกุฎราชินีเคียงคู่อเมนโฮเทปที่สี่อย่างภาคภูมิ หากทว่าแม้ชีวิตจะสมบูรณ์พูนสุขในลาภยศสรรเสริญอย่างที่ปรารถนาแล้วนางกลับไม่เคยลืมการขัดขวางของพวกนักบวชที่เป็นตัวเสี้ยนหนามในการไต่เต้าขึ้นสู่บัลลังก์ของนาง นางคิดแก้แค้นอยู่ตลอดเวลาและวิธีที่แสบที่สุดคือการริดรอนอำนาจแบบถอนรากถอนโคน นางทูลยุยงให้พระสวามีปฏิรูปศาสนา แผ่นดินอียิปต์แต่เดิมมาเคารพบูชาเทพหลายองค์และมหาเทพหรือเทพสูงสุดผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปตามความเลื่อมใสศรัทธาของแต่ละราชวงศ์และแต่ละเมืองหลวง ทั้งนี้เพราะเมืองเมืองหนึ่งในแคว้นล้วนมีเทพประจำเมืองสำหรับชาวเมืองเคารพบูชากันทั้งนั้นหากเมืองใดกลายเป็นเมืองหลวงเทพประจำเมืองก็จะกลายเป็นมหาเทพสูงสุดและกลายเป็นมหาเทพสูงสุด นักบวชและพระประจำเทพองค์นั้นก็จะย่อมมีอำนาจใหญ่โตขึ้นเป็นธรรมดาถึงขนาดมีอำนาจเข้าไปยุ่มย่ามกิจการการเมืองด้วยสมัยนั้นศาสนาและอาณาจักรต้องเดินไปด้วยกันอย่างแยกไม่ออกอำนาจของนักบวชแบบไร้ขอบเขตนั้นจึงสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าแก่ราชวงศ์อียิปต์มานานแสนนาน ไม่มีใครรู้ว่าจะทำอย่างไรดีจนมาถึงมือของเนเฟอร์ติตี นางเสนอความคิดให้เปลี่ยนการนับถือเทพหลายองค์มาเป็นการนับถือเทพองค์เดียวอเมนโฮเทปเองเริ่มเห็นด้วยและเริ่มดำเนินการทันที สงสัยว่าพระองค์เองก็ไม่พอใจบรรดานักบวชรวมทั้งพระนางไทอีก็น่าจะส่งเสริมและเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้อเมนโฮเทปประกาศเลิกนับถือเทพโบราณต่างๆของอียิปต์ที่หัวเป็นสัตว์ตัวเป็นคนอย่างที่นับถือกันมานาน เปลี่ยนเทพใหม่ เป็นการเทพที่มีองค์เดียวที่มีชื่อว่าอาเตนเป็นสุริยเทพที่ไม่มีรูปร่างมีเพียงดวงกลม มีเพียงดวงแสงกลมโตกับลำแสงยื่นยาวลงมาพร้อมพระหัตถ์เล็กๆอยู่ตรงปลายเพื่อรับสักการะจากสาวกเท่านั้นปัญหามันอยู่ที่ชาวอียิปต์ที่เป็นข้าแผ่นดินไม่ยอมรับเทพองค์ใหม่ คิดดูว่าชาวอียิปต์นับถือเทพเจ้าแปลกๆมาตั้งหลายสิบองค์มานานนับพันปีจู่ๆอเมนโฮเทปมายกเลิกให้เปลี่ยนไปศรัทธาเทพองค์ใหม่ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้มีแต่ดวงกลมๆกับมือเล็กๆเท่านั้นใครจะไปยอมรับนับถือลงได้ และเมื่อไม่ยอมเชื่อก็คงรวมกับการยุบยงของบรรดานักบวชที่สูญเสียอำนาจศาสนาก็เลยเริ่มวุ่นวาย ข้างอเมนโฮเตปก็ถือตัวว่าเป็นฟาโรห์เมื่อราษฎรไม่ยอมทำตามอำนาจของฟาโรห์ก็จะเหลืออะไรแน่นอนทรงใช้วิธีการรุนแรงทรงใช้คำสั่งเด็ดขาดให้ชาวอียิปต์ทุกคนหันมานับถือสุริยเทพอาเตนให้หมด รูปสลักของเทพรุ่นเก่าถูกรื้อถอนลงมาและลบทิ้งโดยเฉพาะมหาเทพอาเมนโดนหนักกว่าเพื่อน แม้แต่พระนามของอาเมนและนามราชวงศ์ที่อาศัยอาเมนก็เปลี่ยนชื่อเสียจนหมดสิ้น เริ่มจากพระนามอาเมนโฮเตป ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นอักกานาเตนหรืออิคานาเตน ทีนี้เมื่อเห็นว่าราชในเมืองหลวงทีบีสชักจะวุ่นวายมากนักพระองค์ก็ใช้วิธีรุนแรงนั่นคือการย้ายเมืองหลวงโดยย้ายออกไปห่างจากที่เดิมไปทางเหนือสองร้อยสี่สิบไมล์ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่าอักกานาเตนแปลว่าขอบฟ้าของอาเตนและดำรงราชวงศ์ในรัชสมัยของพระองค์อยู่ที่นั่นตลอดเวลา จะว่าไปแล้วความสำเร็จของเนเฟอร์ติตีก็คือ ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแต่ทว่าความสำเร็จนี้อยู่ได้ไม่นานมันเสื่อมคลายไปเมื่อพระองค์อายุมากขึ้น ในบั้นปลายชีวิตเนเฟอร์ติตีต้องประสบกับความทุกข์จากชีวิตรัฐอับปางเสน่ห์ที่เคยเป็นมนต์ขลังก็คลายลง ทั้งที่ทรงมีพระราชธิดากับพระสวามีถึงหกองค์แต่ไม่มีพระราชโอรสเลยอาจเป็นเพราะฟาโรห์ชักจะตาสว่างมองเห็นความไม่ดีของเมียมากกว่าตอนแรกพระองค์ซึ่งเคยเป็นนักปฏิรูปศาสนากลับเปลี่ยนพระทัยอย่างไม่น่าเป็นไปได้ พระองค์ทรงเลิกล้มที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อศาสนาหันไปรอมชองกับพวกนักบวชแห่งเทพอาเมนเพื่อหลีกเลี่ยงความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งยังหลงไหลชายาและสนมคนใหม่ๆจนเนเฟอร์ติตีทนไม่ได้ พาพระราชธิดาสามองค์เล็กกับเจ้าชายน้อยซึ่งคงเป็นพระญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสด็จออกจากวังหลวงอากานาเตน ออกไปประทับอยู่เงียบๆที่ตำหนักส่วนพระองค์ตรงชานเมือง วาระสุดท้ายของอากานาเตนและเนเฟอร์ติตียังคงเป็นความลับจนถึงบัดนี้นักอียิปต์สารู้กันแต่ว่าธิดาองค์ที่สามของเนเฟอร์ติตีทรงนามว่าเจ้าหญิงแอเกเซนาเตน ได้อภิเษกกับเจ้าชายน้อยที่เนเฟอร์ติตีพาออกจากวังไปด้วยเจ้าชายองค์นี้ได้ขึ้นครองบัลลังก์อียิปต์ในฐานะยุวราชาแต่รัชสมัยของพระองค์นั้นแสนสั้นและก็สวรรคตตั้งแต่ยังหนุ่ม ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันแต่ฟาโรห์องค์นี้กลับมีชื่อเสียงลือหล่อนเลื่องลือกระฉ่อนโลกและเป็นที่รู้จักมากกว่าฟาโรห์อื่นๆเพราะเจ้าชายน้อยองค์นั้นผู้กลายมาเป็นฟาโรห์องค์ต่อมามีนามว่าตูตันคาเมน เป็นเป็นฟาโรห์องค์เดียวกับที่โฮเวิร์ดคาร์เตอร์ได้พบสุสานที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเอง เรื่องราวของเนเฟอร์ติตีสูญหายไปจากประวัติศาสตร์นานกว่า สามพัน ปีจวบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ชาวโลกที่สนใจในเรื่องโบราณก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ เมื่อชาวนักโบราณคดีชาวเยอรมันขุดพบรูปสลักขึ้นองค์ของพระนางที่ซากเมืองเก่าเทเอลเทเอลอามานาหรือราชธานีอัคนาเตนซึ่งร้างผู้คนมาจนชาวเบดูอินเข้าไปอาศัยในสมัยหลังเป็นรูปที่ยืนยันว่าเนเฟอร์ติตีเป็นหญิงสวยงามที่สุดผู้หนึ่งในดินแดน นักโบราณคดีนักโบราณคดีกลุ่มนี้ได้ยักยอกเอารูปปั้นนี้ไปไว้ที่เยอรมนี เมื่ออียิปต์รู้เข้าจึงประท้วงเยอรมนีและขอให้ส่งคืนรูปปั้นเนเฟอร์ติตี ขอขยายความว่ารูปปั้นที่ยืนยันว่าเนเฟอร์ติตีเป็นหญิงที่สวยที่สุดในดินแดนเพราะว่ารูปปั้นศิลปะแบบอามานาตามชื่อเมืองที่เรียกภายหลังนี้ศิลปะแบบนี้จะไม่บิดเบือนให้งดงามไปกว่าความจริง แต่ตามความความจริงที่เห็นรูปฟาโรห์อัคนาเตนเองก็ทำในศิลปะรูปแบบเดียวกันและทำให้เรารู้ว่าพระองค์มีรูปร่างไม่สมประกอบ ตกมาจนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองรูปสลักของพระนางถูกลากไปลากมาในเบอร์ลินใครต่อใครพากันหวงสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้มากและพากันคิดว่าคงสูญหายไปพร้อมกับระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ยิงมาถล่มกรุงเบอร์ลิน แต่ว่ารูปปั้นของนางกลับไปโผล่ที่เมืองร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก จึงมีคนนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์กรุงเบอร์ลินจนถึงปัจจุบันแต่น่าเสียดายที่รูปปั้นไม่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของพระนางมากนักจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นักโบราณคดีมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนำโดยเรวีฟิลสมิธได้เข้าไปขุดค้นสำรวจซากวิหารเก่าแก่โบราณ ที่จมอยู่ใต้ดินในเมืองคานัตและพบกับความประหลาดใจว่าซากวิหารนี้ที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดนี้คือวิหารของเทพอาเตนผู้มีแต่วงกลมและลำแสงเท่านั้นและความประหลาดใจยิ่งทวีขึ้นเมื่อพบว่าผู้บงการให้สร้างวิหารนี้ไม่ใช่ฟาโรห์อัคนาเตนแต่เป็นราชินีเนเฟอร์ติตี มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกประหลาดที่สุดทีเดียวเพราะในประวัติศาสตร์อียิปต์อันแสนยาวนานไม่มีราชินีองค์ไหนสร้างวิหารถวายเทพเจ้าแม้สร้างก็จะทำแบบปิดทองหลังพระบนวิหารจะสลักเรื่องราวของฟาโรห์เท่านั้นและราชินีหรือผู้ร่วมสร้างจะเป็นเพียงส่วนประกอบ แต่ตรงข้ามกันวิหารของอาเตนที่ถูกค้นพบทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เป็นรูปและเรื่องราวของเนเฟอร์ติตี และฟาโรห์กลายเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบแสดงว่าพระนางทรงสร้างวิหารเทพองค์ใหม่ด้วยความอาถรรพ์ยิ่ง นี่เองที่ทำให้ทัศนคติเกี่ยวกับฟาโรห์อัคนาเตนหรืออาเมนโฮเทปเปลี่ยนแปลงไป คณะโบราณแห่งเพนซิลเวเนียได้เข้าคิดใหม่ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่อยู่บงการเบื้องหลังการปฏิรูปศาสนาได้แก่เนเฟอร์ติตีนี่เองทรงยุยงและหนุนหลังฟาโรห์จนสำเร็จและในที่สุดเธอก็หากล้าหาญพอที่จะสร้างวิหารถวายสุริยเทพด้วยตนเองอย่างแหวกประเพณี อาจเป็นด้วยความเคืองแค้น พระแห่งเทพอาเมน ที่ทำให้เธอคิดเปลี่ยนศาสนาทำลายอำนาจของพระแห่งอาเมนลงได้อย่างราบคาบอย่างน้อยก็ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เนเฟอร์ติตีในสายตานักประวัติศาสตร์ไม่ใช่ราชินีแสนโสภาเรียบร้อยและสงบเสงี่ยมหากเป็นผู้หญิงที่ทะเยอทะยานและกล้าหาญคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคลีโอพัตราผู้มาที่หลังแล้วก็คงไม่ผิดเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครพบสุสานหรือมัมมี่ของเนเฟอร์ติตีรวมทั้งสวามียอดรักอย่างอัคนาเตนความรักเกี่ยวกับวาระสุดท้ายของพระองค์ทั้งสองก็ยังคงเป็นความลับดำมืดมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของพระนางเนเฟอร์ติตี จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวในประวัติศาสตร์อียิปต์เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่อาจจะเล่าได้เรื่องต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบันทึกประวัติศาสตร์อียิปต์จะค่อนข้างเป็นบันทึกประวัติศาสตร์เรื่องรายละเอียดข้อมูลค่อนข้างมีน้อยเนเฟอร์ติติเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจ นะครับและที่สำคัญ เป็นผู้หญิงที่ถูกกล่าวขึ้นในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นยุคที่ผู้ชายเป็นใหญ่ นะครับผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามรายการของช่องรายการของเราต่อไป นะครับและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ